สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีพาทุกคนมารีวิวโรงแรม Centara Grand Mirage Beach Resort พัทยาค่ะ
เข้ามานะคะก็จะได้ feel เหมือนอยู่ jungle นิดๆนะคะ แต่เป็น jungle ที่แบบ luxury นะ พนักงานเช็คอินคือเยอะนะคะ แล้วก็รอคิวไม่นานเลย พนักงานน่ารักมาก
นี้บีจองห้องเป็น Club Mirage Premium Deluxe Ocean View King นะคะ
ซึ่ง type ห้องนี้นะคะ สามารถเข้าไปใช้ห้องคลับได้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาดูห้องกันก่อนในห้องนะคะ
เอามา
คือห้องนี่โอโถงและใหญ่มากๆค่ะ เอาละมาดูที่ห้องน้ำกันก่อนเลย เข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีอ่างจากุชินะคะ ตั้งไว้ที่กลางห้องน้ำเลย แล้วซึ่งอาบน้ำเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวทะเลด้านนอกได้เลย นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังแบ่งสัดส่วนนะคะ เป็นโซนแห้งและโซนเปียกนะ ซึ่งห้องแรกนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นชักโครกนะคะ ส่วนห้องที่ 2 ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ มีเป็น rain shower แล้วก็ shower ธรรมดา ต่อมาก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ พวกสบู่แชมพูทุกอย่างนี้ก็จะเป็นขวดปั๊มนะคะ ตัวมีให้ 2 ผืนภาชนะ 2 ผืนค่ะ ก็มีกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระจกซูมให้แต่งหน้าด้วย เอาละค่ะ นอกจากนี้ในห้องก็ยังมีกระจกตัวยาวบานใหญ่ให้ด้วยนะ เช็ค outfit กันได้ นอกจากนี้นะคะที่นี่มีกระเป๋าผ้าให้ใช้ด้วย แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำให้ 2 ชุด แล้วก็มี sandal ให้ 2 คู่ค่ะ มีตู้เซฟ มีที่เก็บของไว้ให้ด้วย มาดูภายในห้องกันค่ะ เตียงที่นี่คือใหญ่มากแล้วก็สูงหน่อยๆนะคะ เตียงนุ่มสบายเลยค่ะ ไฟทุกอย่าง control ได้ที่หัวเตียงนะคะ แล้วก็เป็นมุมโซฟานั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีมุมนั่งทานอาหารได้ตรงนี้ด้วย ที่นี่นะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แก้วชาแก้วน้ำอะไรเยอะแยะเลย มีชากาแฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกาแฟที่ใช้ทานกับเครื่องทำกาแฟด้วยนะคะ ที่นี่มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยทุกคน ที่เป็นกาแฟแคปซูลนะคะ ต่อไปในตู้เย็นก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะที่เป็นมินิบาร์เสียตังค์นะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้ด้วยค่ะ ก็จะมีถังน้ำแข็งนะคะ เครื่องต้มน้ำนะ ไปดูที่ระเบียงกันบ้างค่ะ ระเบียงมีขนาดกว้างแล้วก็เหมาะกับการนั่งชิลสุดๆ วิวทะเลสวยมาก สวยแบบสวยจึ้งอีกแล้ว มาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำทั้งหมดของที่นี่เลย มาดูสิทธิพิเศษของห้องคลับกันบ้างค่ะ ห้องนี้ชื่อว่า Zulu Family Club ค่ะ ซึ่งในคลับนะคะจะมีอาหารและเครื่องดื่มคอยบริการตามรอบอาหารที่แจ้งไว้เลย ตลอดระยะเวลาในการเข้าพักนะคะ เราสามารถเข้ามาใช้ห้องคลับได้นะคะ โดยภายในห้องคลับก็จะมีบริการเครื่องดื่มไว้ให้ ส่วนอาหารก็จะมีเป็นรอบๆที่แจ้งไปค่ะ จริงๆที่เซ็นทรามีคลับอยู่ 2 ที่นะคะ2จะเป็นห้องคลับสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ให้เด็กเข้าคลิปนี้ก็เลยพาไปดูไม่ได้ส่วนใครที่จองมาแล้วมีเด็กจะให้มาใช้คลับที่เป็นซูลูคลับค่ะ เข้ามาในห้องคลับแล้วก็แจ้งเลขห้องนะคะ มาดูรายอาหารและเครื่องดื่มในห้องคลับกันบ้างค่ะ ก็จะมีน้ำผลไม้ต่างๆ เตรียมไว้นะคะแล้วก็จะเป็นขนมค่ะเค้กต่างๆนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะที่นี่นะคะยังมีแบบคัพเค้กให้น้องๆแต่งหน้าเค้กกันด้วย แต่งหน้าคุกกี้ได้ด้วยนะ แล้วพี่ๆคือน่ารักมากๆ ช่วยน้องๆแต่งหน้าเค้กด้วยค่ะ ลูกสาวนี่คือชอบมากจริงๆคืออยากทำอีกหลายอันแต่ว่ากลัวกินไม่หมดก็เลยทำอันเดียวก่อน แต่เนื้อเค้กอร่อยมากค่ะทุกคน ก็คือลูกสาวนี่คือมีความสุขมากค่ะ เพราะว่าจริงๆเขาอยากทำมาตั้งนานแล้วนะทำไปยิ้มไปมีความสุขไปค่ะ เอาละค่ะ มาดูของกินอย่างอื่นบ้างดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสโคนนะคะสโคนอร่อยมากจริงๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นชีสทาร์ตนะคะ จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะ แล้วก็จะมีวิปครีมแล้วก็แยมเนยต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทูน่านะคะในปัง แล้วก็นี่ทาร์ตผลไม้อร่อยมาก บราวนี่ค่ะ แล้วก็แซนด์วิชเบอร์เกอร์ครัวซองใส่ไส้นะคะ คืออาหารอร่อยเลย
ทำก็อยากทำตามนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งหน้าคุกกี้หรือว่าบีบเป็นคัพเค้กนะ มาเดี๋ยวเราจะทำคัพเค้กกัน ทำตามน้อง คัพเค้ก
เสร็จแล้วผลงานแต่งหน้าคัพเค้กของเรา นอกจากในเลาส์นะคะจะมีอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะคะ ยังมีของเล่นให้เด็กด้วย นี่ค่ะเป็นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็มีหน้าผาจำลองนะคะ แล้วก็ของเล่นนิดๆหน่อยๆมากันที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 จะเป็นห้องหนังสือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นตัวที่ให้เราสไลด์ลงมา อีกห้องหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้อง game zone ค่ะ ก็จะมีพวกเกมให้เล่นนะคะ แล้วก็มีเป็นเกมฟุตบอลนะคะ เกมต่างๆเป็น PlayStation นะคะ สามารถนั่งเล่นตรงนี้กันได้เลย หลังจากทานขนมเสร็จนะคะ เราก็ออกมาว่ายน้ำกันค่ะเอาที่นี่นะคะขึ้นชื่อลือชาเรื่องสระว่ายน้ำมาเพราะมันเยอะจริงๆค่ะ มีตั้งแต่โซนให้นั่งห่วงยางลอยไปกับน้ำมีเป็นของเล่นนะคะ เป็นตัว driving underwater ด้วย ลอยไปกับน้ำได้เลย หลากหลายโซนมากค่ะ ส่วนโซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่เอาไว้เล่นสไลเดอร์นะคะ ตรงนี้ไม่ลึกนะคะ เด็กสามารถเล่นได้ ต่อมาก็จะเป็นสไลเดอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสไลเดอร์ที่ค่อนข้างสูงนะคะ เล่นได้หลายคนเลย ตัวโซนสไลเดอร์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ต่อๆกันเลย ตัวแรกเสร็จก็จะเป็นตัว 2 ตัว 2 เสร็จก็จะเป็นตัวที่ 3 เลยค่ะสไลเดอร์ตรงโซนนี้จะเป็นโซนผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เด็กก็เล่นได้ แต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์เด็กค่ะ สูงไม่มาก ข้างกันก็จะเป็น Monsoon Island นะคะ จะเป็นโซนของเล่นน้ำนะคะ ที่เด็กๆชอบมาก มีหลายอย่างให้เด็กๆเล่นเลยค่ะ มี bucket ที่แบบน้ำเต็มแล้วก็จะเทซุ่มลงมาตรงนี้นะคะ มาดูโซนสระกลางของโรงแรมกันบ้างค่ะ มีทั้งโซนลึกแล้วก็โซนตื้นนะคะในแต่ละช่วงเวลานะคะ โรงแรมก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะคะ แต่ว่าแต่ละกิจกรรมนั้นก็อาจจะต้องเสียเงินหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบแดดนะคะ มีโซนสระว่ายน้ำที่คล้ายๆโอเอซิสตรงนี้ด้วยจะเป็นสระเด็กแบบเด็กเล็กเลยนะคะ เอาละค่ะไปดูโซนชายหาดกันบ้างค่ะ ชายหาดที่นี่สะอาดมากเคลียร์ใสมากเลย ตรงนี้นะคะมีบริการถักเปียให้ด้วยสนใจก็แจ้งคุณป้าได้เลยนะคะนี่เสียเงินนะ แล้วก็นี่ค่ะบริการเช่า surfboard อันนี้ก็เสียเงินนะจ๊ะวิวชายหาดคือดีมากสวยมาก ราคาขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงที่เข้าพัก
นะคะ ถามว่าราคาแรงไหมก็แรงแต่ว่า Facility ทุกอย่างในโรงแรมคุ้มมากนะคะ คือได้ทั้งสวนน้ำแล้วก็ Activity สำหรับเด็กทุกอย่างเลยนะ นอกจากจะมีสวนน้ำแล้วก็หลากหลายสระแล้วนะคะ ก็ยังมีตรงนี้ค่ะ Lost World นะคะ เป็น Adventure Land ให้เด็กๆสามารถมาเล่นได้ หรือเราเองก็ยังมีความสุขเลย นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆ มากมายเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ไปกันต่อค่ะที่ Lost World Adventure Land นะคะ ก็จะเป็นเปรียบเทียบก็เหมือน Kids Club นะคะ แต่เป็น Kids Club ที่ขนาดใหญ่มาก เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะซะส่วนใหญ่เลย มีของเล่นต่างๆให้เล่นนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นนะคะ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งเยอะเลย ก็จะเป็นพวกปีนป่ายซะส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นทัมเบอรีนนะคะ ถ้าบ้านไหนมีลูกชายนี่คือบ้านนั้นลูกชายนี่ชอบแน่ๆ มาดูภายใน indoor ที่เป็น Kids Club บ้างค่ะ ในนี้นะคะ ก็จะมีชุดให้น้องๆนะคะ ได้เปลี่ยนชุดแต่งตัวตามอาชีพที่ต้องการเลย แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ มี theater สำหรับเด็กนะคะ ที่หนังก็จะเปิดเป็นหนังพวกเด็กอะไรเงี้ย น้องชัญญาเปลี่ยนเป็นชุดคุณหมอค่ะ ของเล่นข้างในอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ หรือบีดูไม่ทั่วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องให้เด็กๆมาระบายสีนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกมนะคะ ซึ่งจะต้องหยอดเหรียญนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ก็จะมีเสียเงินนิดหน่อย ภายในก็จะมีเป็นเหมือนบ้านต้นไม้ให้เด็กๆเล่นนะคะ เอาล่ะค่ะ ตรงโซนนี้นะคะจะเป็นโซน outdoor อีกโซนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นพวกแบบเครื่องเล่นผาดโผนนะคะ ที่จะต้องเสียเงินนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ราคาไม่เท่ากันนะคะ ยังไงเดี๋ยวสอบถามพนักงานอีกทีนึงนะ เครื่องเล่นผาดโผนพวกนี้คือชัญญาไม่เข้าเลยก็เลยเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปถามด้วยก็เลยไม่ได้เก็บภาพด้านในมานะคะ หลังจากเล่นน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ เราก็เข้ามาทานอาหารห้องซูลูคลับรอบ5โมงค่ะ
นี้จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นค็อกเทลม็อกเทลวิสกี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีอาหารเบาๆก่อนมื้อค่ำค่ะ
มาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรบ้างค่ะ เครื่องดื่มน้ำผลไม้ก็จะเหมือนรอบกลางวันนะคะ เพิ่มเติมคือตอนนี้นะคะ จะมีเป็นพวกถั่วเหมือนกับแกล้มเพิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีพวกสลัดบาร์นะคะ ขนมปังพวกเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ cheese board นะคะ สามารถเลือกทานได้เลยกับแครกเกอร์กับของข้าวของหวานได้หมด นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ ชีสก็จะมีซาลามี่ให้ด้วย มาต่อกันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นไก่คาราเกะนะคะ ตรงนี้จะเป็นนักเก็ตไก่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นยำตะไคร้กุ้งสดนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซาลามี่นะคะ แล้วก็มีตำข้าวโพดนะคะ เค้กนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อร่อยมากทุกคนจะเป็นแบบซูชิตรงนี้คืออร่อยมากค่ะให้เลือกประมาณ 2 รสชาตินะจากนี้นะคะ ก็ยังมีผลไม้ด้วยไข่กุ้งสดนี่คืออร่อยมากเลยทุกคนจัดไปหลายถ้วยเลย
เราก็เลือกชีสมาทานคู่กันค่ะค็อกเทลนะคะบีสั่งเป็นมิราวารีนะคะ จะเป็น sparkling wine นะคะ ผสมกับลิ้นจี่ไซรัปค่ะ
รสชาติมีความหอมหวานไม่เข้มมากค่ะ เวลาประมาณทุ่มนิดๆนะคะ ก็จะมีโชว์น้ำพุนะคะ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ ที่เป็นรูปปั้นเสือสิงห์ต่างๆนะคะ อันใหญ่ๆอลังการอยู่นะ ถือว่ามีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ตื่นตาตื่นใจตลอดเลยค่ะ ตอนที่เราเช็คอินนะคะ พนักงานแจ้งว่าห้องเรามีเครดิต 800 บาทสามารถทานอาหารเครื่องดื่มของทางโรงแรมได้ ดังนั้นวันนี้ก็เลยไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารของทางโรงแรมค่ะ มื้อค่ำนะคะทานเป็นข้าวผัดปูกับเฟรนช์ฟรายค่ะ
ว่ายังแน่นจากอาหารห้องคลับอยู่เลย
ส่วนอาหารในห้องคลับตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตกับเครื่องดื่มร้อนก่อนนอนค่ะ มารีวิวอาหารเช้ากันค่ะ ห้อง type ที่บีจองนะคะ สามารถทานอาหารเช้าได้จากห้องซูลูคลับค่ะ
หรือจะเลือกทานที่ห้อง Oasis ชั้น B floor ก็ได้
โดยอาหารของในห้องซูลูคลับนะคะ ก็จะเหมือนกันกับด้านล่างเลยนะคะ ที่ห้อง Oasis ที่เป็นห้องอาหารส่วนกลางเนาะเพราะเขาเอาขึ้นมาไว้ข้างบน แต่ว่าที่นั่งกินของห้องซูลูคลับจะมีความสะดวกสบายมากกว่าค่ะ ไม่แออัดเพราะว่าจะสงวนให้กับลูกค้าที่จองห้องคลับมาค่ะ แต่เท่าที่ดูนะคะ อาหารหลากหลายมากเลย เป็นบุฟเฟ่นานาชาติที่ครบทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะอาหารไทยอาหารนานาชาตินะคะ หรือว่าเป็นพวกขนมแล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ เนี่ยดูได้เลยค่ะว่าอาหารมันหลากหลายแล้วก็ครบเหมือนกันนะ
จริงๆว่าจะนั่งทานห้องนี้แล้วค่ะ แต่พนักงานบอกว่าถ้าอยากได้ความหลากหลายมากกว่านี้ให้ลองลงไปดูข้างล่างดู เราก็เลยต้องแวบลงไปดูข้างล่างกันก่อน และนี่ก็คือบรรยากาศของห้องอาหาร Oasis นะคะ ที่เป็นห้องอาหารหลักนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพื้นที่รองรับลูกค้าหรือว่าแขกเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโซน outdoor นะคะ เริ่มกันที่โซนแรกกันเลยค่ะ จะเป็นโซน X Station นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นมุมน้ำนะคะ ที่มีน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีชามะนาวแล้วก็กาแฟโบราณเย็นด้วยอร่อยมาก ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมูปิ้งค่ะ แล้วก็มีข้าวหน้าไก่ด้วยทุกคน แล้วก็มีปาท่องโก๋นะคะ ทานกับพวกสังขยาต่างๆ ตรงนี้ได้เลย มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ลวกนะคะ มีเบคอนนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกซอสเซจนะคะ แฮมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แล้วก็เป็นผัดผักนะคะของมังสวิรัติค่ะ ทานได้ อันนี้ก็จะเป็นนักเก็ตค่ะ ต่อมามุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนของหวานค่ะ เป็นโซนเบเกอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นขนมปัง ขนมปังนี่มีหลากหลายมากค่ะ แล้วก็โซนขนมหวานต่างๆนะ มีขนม pretzel ด้วยนะ แล้วก็มีมุมชีสค่ะ ทานกับซาลามี่ทานกับแฮม แล้วก็มีอกไก่รมควัน แล้วก็เนื้ออบนี้อร่อยมากค่ะ ต่อไปเป็นสลัดนะคะ แล้วก็เป็นธัญพืชนะคะ แล้วก็ผักดองนะคะ แล้วก็มีเครื่องสลัดต่างๆเลย มีคีนัวด้วย แล้วต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ต homemade ค่ะ มาดูอาหารอินเดียกันบ้างค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมัสมั่นที่เป็นเครื่องแกงอินเดียเลยนะคะ มีแป้งทอดของอินเดีย แล้วก็มีเป็นโรตีทอดนะคะ เป็นแป้งโรตีที่ทานกับพวกเครื่องแกงค่ะ แล้วก็ข้าวอบสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปของทางอินเดียนะคะ ต่อไปเป็นมุมผลไม้นะคะ ก็จะมีสับปะรดส้มนะคะ แคนตาลูปนะคะ แล้วก็
แก้วมังกรค่ะ แล้วก็แตงโม
ก็จะเป็นไก่อบซอสนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไก่ผัดเครื่องเทศค่ะ แล้วก็มีผัดหมี่ซั่วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองผัดไข่ค่ะ ข้าวผัดสับปะรดค่ะ แล้วก็เป็นข้าวสวย ต่อมานะคะก็จะเป็นมุมข้าวต้มค่ะ เป็นข้าวต้มขาวนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำซุปค่ะ ซุปมิโซะนั่นเอง ข้างๆก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ สามารถตักใส่ข้าวต้มได้เลย ต่อมาจะเป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ซึ่งเครื่องแกงกะทินี่เข้มข้นมากค่ะ มาดูต่อค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือ French toast นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งเครปนะคะ สามารถนำแยมแล้วก็วิปครีมเนี่ยทาแล้วก็ทานได้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นขนมปังพุดดิ้งเนยค่ะ อันนี้หอมเนยมากๆ แล้วคือเครื่องท็อปปิ้งที่ให้นี่คือเยอะมากค่ะ มีหลากหลายอันเลย ส่วนอันนี้ไม่เคยเห็นค่ะ จะเป็นเกี๊ยวรัสเซียนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็ชาต่างๆ ที่นี่ใช้ชาของพิกควิกนะคะ
อาหารที่นี่คือเยอะละลานตามาก เดินวน 3-4 รอบคือมันเยอะจนไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรเลยอะค่ะ
เอาละพอได้อาหารมาแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเติมพลังค่ะ ก่อนจะไปว่ายน้ำกันอีกรอบ และนี่คือหน้าตาอาหารที่เราตักมาวันนี้ค่ะอ๋อที่นี่มี egg Benedict ด้วยนะ ถ้าอยากทานจะต้องสั่งเอานะคะ
ไปสระว่ายน้ำกันค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น rate ค่าบริการนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ที่ใช้กับสระว่ายน้ำค่ะ เอาละได้เวลามาเล่นน้ำก่อนเช็คเอาท์กันแล้วค่ะ วันนี้ขอนั่งชิลบนห่วงยางนะคะ ลอยน้ำไปตามลากูนของทางโรงแรม ชมทัศนียภาพต่างๆ ของสระว่ายน้ำค่ะ แหมมันฟินซะเหลือเกิน
ภาพรวมของโรงแรมนะคะดีมากค่ะชอบมากๆเลย ทั้ง facility กิจกรรมสระว่ายน้ำรวมถึงอาหารนะคะ แม้แต่พนักงานเนี่ยยังน่ารักมากๆ คือมาแล้วประทับใจสุดๆเลยค่ะ
บ้านไหนนะคะที่อยากจะพักผ่อนแต่ก็ต้องหากิจกรรมให้ลูกๆ แนะนำโรงแรมนี้เลยค่ะ Centara Grand Mirage Beach Resort พัทยา
จบแล้วค่ะรีวิวโรงแรมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ วันหยุดพักผ่อนนี้หวังว่าโรงแรมนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้นะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย